Verena Envy Powder เบอร์ 02 ค่ะ เชฟเพิ่งไปซื้อมาจาก 7-Eleven นะคะ ตัวนี้เนี่ยปริมาณ 5 กรัม เพราะว่าอะไรถึงซื้อ ไปเจอคุณสายป่าน Beauty Blogger ชื่อดังที่ใช้มากว่า 3 ปี แล้วก็ล่าสุดเนี่ย คุณพิมรี่พายก็เพิ่งรีวิวนะคะ อ่ะ ไม่พูดมาก มาลองกันเลยดีกว่า ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาใต้ตาคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ก็จะมาลองครึ่งหนึ่งให้ดูนี่ทดสอบประสิทธิภาพ ด้านในจะมีพัฟด้วยนะคะ เปิดมามีพัฟมีกระจกสะดวกมาก นี่เนื้อแป้งเป็นแบบนี้ มาลองทาลงหน้ากันค่ะ นี่ เห็นถึงความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยว่าแบบไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ อันนี้ โนรองพื้น เนียนมากๆ เฮ้ย
เดี๋ยวจะมาทดสอบประสิทธิภาพนะคะ ว่ากันน้ำได้แค่ไหน
ไม่ติดทิชชู่ออกมาเลยนะคะ แล้วแป้งก็ไม่หลุดด้วย
โอเค เดี๋ยวเชฟขอตัวไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะเชฟก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Verena Envy Powder ตัวนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือทาทั้งหน้าโดยที่ไม่ทารองพื้น รู้สึกได้เลยว่าปกปิดดีมาก ปกปิดสุดๆ คูณ 2 นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้แค่เป็นเมคอัพนะ เป็นทั้งบำรุงด้วยจากกีกะไวแล้วก็วิตามินซีค่ะทำให้แต่งหน้าเป็นเมคอัพแล้วก็เป็นบำรุงในตัว แถมยังมี UV protection อีกด้วยนะคะ ก็คือกันแดดนั่นเอง ซึ่งรวมอยู่ในตัวนี้เลย คุณสายป่านเนี่ยเขาพัฒนาสูตรใหม่นะคะ ปกปิดคูณ 2 เบลอรูขุมขนได้อย่างชัดเจนค่ะ พกพาง่ายมากๆ เชฟใช้เบอร์ 2 นะคะ ซึ่งที่เซเว่นเนี่ยจะขายเบอร์ 2 ค่ะ และมีขายอีกที่คือ Eve and Boy มีขายทั้งเบอร์ 1 และก็เบอร์ 2 เลยสามารถเข้าไปช็อปได้เลยนะคะ ทั้งปกปิด คุมมัน กันน้ำ กันเหงื่อนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย พกพาไปไหนก็สะดวก เอาขึ้นมาแต่งก็ดูเรียบหรูนะคะนี่ หน้าเนียนตั้งแต่เช้าไปถึงเย็นไม่ต้องเติมเลยก็ยังได้ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ดีมากๆ